ครู แล้วก็ ปีใหม่ ซึ่งวันครูนี่ก็ ทุกคนก็ มองเห็นว่าวันครูนี้ เป็นวันที่ สำคัญใน ชีวิตคนไทย หรือว่าครูของโลกก็ว่าได้ ตอนนี้ครู ที่เป็นปูชนียบุคคล ที่นำไว้เป็นที่เคารพ ที่สักการะ เรียกว่าเป็นผู้สูง ที่ให้สติปัญญาแก่คนทั่วโลก โบราณเราก็ถึงว่าครูเนี่ย เป็น ผู้นำแสงสว่าง ถ้าพูดกันแล้วพุทธเจ้าคือ ก็คือครู บรมครู เป็นบรมครูเหมือนกัน เป็นครูผู้สอนโลก ครูบ้านเรานี่ก็ครูแค่ <coughs> สอน ให้คนได้รู้อ่านออกเขียนได้หรือรู้วิชา อาชีพ หรือรู้วิชา ทางด้านศาสนา ก็เป็นวิชา ที่ ทั่วๆไป ที่โลกเขา นำมาศึกษาเราเรียน เป็นวิชาที่ประกอบ ด้วยการอยู่กับ สังคมที่เป็นอยู่ มีความสุขความทุกข์ มีลาภยศสรรเสริญ เป็น วิชาอันนี้ แต่ครูของพุทธ บรมครูคือพระพุทธเจ้าของเรานี้เป็นบรมครูที่ สอนคน ให้มี ดวงตาเห็นธรรมคือสอนคนไม่ให้หลง ครูที่สอนคนไม่ให้หลงเนี่ย มีคนคนเดียวในโลกคือพุทธเจ้าเรา การคนไม่หลงนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เกิดไม่หลง แก่ไม่หลงเจ็บไม่หลงตายไม่หลง เกิดเห็นเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยไม่หลง พระพุทธเจ้าเราเป็นผู้เกิดและไม่หลง เป็นชาติสุดท้ายที่พระองค์ทรงมาเกิด กำจัดความหลงได้ <coughs> ดังนั้นบรมครูพุทธเจ้าเนี่ยสอน ธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ย่นย่อคือเรื่องกายกับจิต กายหนึ่งจิตหนึ่ง ท่านก็ย่นย่อลงมาว่ากายกับจิตเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นของเรา เพราะคนเรานี่หลง คิดว่ากายเป็นของเรา จิตเป็นความคิดของเรา เสียใจก็คิดว่าเราเสียใจ ดีใจก็คิดว่าเราดีใจ ได้ลาภก็คิดว่าเราได้ลาภ ได้ยศก็คิดว่าเราได้ยศ ได้สรรเสริญก็คิดว่าเขาสรรเสริญเรา ได้ชื่อเสียงก็คิดว่าเรา ชื่อเสียงเราดี หรือถ้าเสื่อมลาภก็คิดว่าเราเป็นผู้เสื่อมลาภ ทำไมเราจึงเสื่อมลาภ ทำไมเราจึงเสื่อมยศ ทำไมเราจึงจึง ทุกข์ใจ ทำไมเราจึงเสียใจ เราไม่จึงเราจึงเสียชื่อเสียง เสีย เสียทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เราคิดว่า เราทำไมจึงต้อง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ทำไมจึงทุกข์กาย ทำไมจึงทุกข์ใจ นี่เพราะเรา มีความหลงจึงเห็นว่า ทำไมเราจึงไม่มีความ พอดีเท่ากับคนอื่น หรือได้ดีเท่าคนอื่น ทำไมจึงมีแต่ ทุกข์ ต้องเสียอกเสียใจ ก็ไปเห็นคนอื่นดีกว่าเรา ไอ้คนที่ดี ก็ไปคิดว่าตัวเองดีจนหลง หลงในความดี หลงในลาภ เพราะตัวเองได้ลาภมาก จนลืมตัว ลืมให้ทาน ลืมรักษาศีล ลืมเจริญภาวนา หลงในลาภ ได้ยศก็ลืมตัวเอง คิดว่าตัวเองเป็นยศใหญ่ ไม่ตกไม่ลง คิดว่ายศนี่จะ อยู่คู่ฟ้าหรืออยู่คู่ เราไปตลอด แต่ไม่รู้ว่ายศเนี่ย เป็นของคู่แผ่นดิน จึงใครๆเกิดมาก็อยากมียศ ก็มีตัวตายตัวแทน เราก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่ายศของเราคนเดียว ก็เกิดความหลงถ้ามียศมาก มีลาภมาก มีชื่อเสียงมากก็หลงว่าตัวเองสำคัญกว่าคนอื่น ก็ไปหลงชื่อเสียง ใครว่าไม่ดีก็ไม่ชอบ ถ้าใครว่าดีก็จะชอบใจ ก็ไปหลงชื่อเสียง หลงลาภหลงยศหลงชื่อเสียงหลงสรรเสริญ ใครพูดยกยอปอปั้นว่าท่านดีอย่างนั้นท่านดีอย่างนี้ก็ชอบอกชอบใจ บางคนเนี่ย เขามายกมือไหว้อย่างเดียวให้ห้าร้อยบาท มีบางคน ทำตัวเป็นเจ้าพ่อทำตัวเป็นบุคคลสำคัญมีพิเภทอยากให้คนไหว้ เขาไหว้ทิ้งยกให้ห้าร้อยบาท เพราะตัวเองสร้างมาบารมีมาเพื่อต้องการให้คนเนี่ยสรรเสริญตัวเองทั้งที่ตัวเองนี่มีปมด้อย เป็นคนทุจริตเป็นคนไม่มีศีลมีธรรมแต่ว่าอยากให้คนอื่นไหว้ตัวเอง ไอ้คนที่ไหว้เนี่ยเขาก็อยากได้เงินก็เลยไปยกมือไหว้ก็เลยได้ครั้งละห้าร้อยบาท <coughs> คนก็เลยต้องไปไหว้กันเพื่อจะได้เงิน ตอนเช้าโผล่มาก็มีคนไปไหว้แล้วไปไหว้ขอเงิน เขามีความภูมิใจว่ามีคนมาไหว้เราเราก็ให้เงิน อันนี้เรียกว่าหลงสรรเสริญ หลงเยินยอ คนเราเมื่อตกอยู่ในความหลงเนี่ยไม่มีใครกำจัดได้ ก็ทำให้คนเราเนี่ย ทำอะไรไปโดยการเบียดเบียนตัวเองแล้วก็เบียดเบียนคนอื่นและทำให้สังคมนั้น ไม่เจริญ กลายเป็นว่า ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามความปรารถนาของเราใครจะฝืนความปรารถนาเรา เราจะต้องต่อสู้ดิ้นรนหรือเราจะต้องพยายามกำจัดวิถีทางคนอื่นไป เช่นคนเราแย่งกันทุกวันนะแย่งลาภยศกันเนี่ย แย่งเก้าอี้แย่งลาภแย่งยศกันทุกวันเนี่ยก็แย่งกันใครมา มาขวางทางเราก็ไม่ยอม ก็เราจะได้ยศอันนี้ให้ได้ได้ลาภอันนี้ให้ได้ ถึงก็เข่นฆ่าฟ้องร้องกันเป็น ถ้อยร้อยความกันในโรงในศาลนี่มากมายทั่วโลกต้องมีศาล ต้องมีกฎหมายก็คือคนพวกประเภทที่ ไม่ยอมกันนี่เองพวกที่ ไม่ยอมเสื่อมลาภไม่ยอมเสื่อมยศไม่ยอมเสื่อม ไม่ยอมรับความจริง พวกติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญ สุขอันนี้เอง คนเราพอตนเองมีความสุขก็คอยจะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีบุญหนักสักใหญ่ เขาไม่ได้คิดถึงคนที่เขา ยากจนที่เขาเดือดร้อนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยที่เขากำลังต้องการ สิ่ง อำนวยความสะดวกต่างๆเขาเรียกว่าหลงในความสุขตัวเอง ก็เรียกว่า คน พวกนี้ลืมความ ความทุกข์ นะ แต่หารู้ไหมว่าพุทธเจ้าท่านรู้ลึกซึ้งรู้ว่า ทุกข์เนี่ยใครหนีไม่พ้น คนเราจะต้องน้ำตานองหน้าวันใดวันหนึ่งทุกคน เวลาคนเราเนี่ยเมื่อปรารถนาความสุขมากๆเนี่ยอะไรก็จะตามมา เช่นมีลูกมีหลานมีบ้านมีเรือนมีทรัพย์สมบัติมากมายจะปรารถนา บางคนเนี่ยไปเที่ยวไหนเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยใช้เงินเป็น ทิ้งเนี่ย เป็นล้านล้านหลายๆล้าน เพื่อต้องการให้ได้ความสุข แต่พอเวลาตัวเองมีความทุกข์เนี่ยก็ไม่มีที่พึ่ง พอความพลัดพรากอะไรออกมาเกิดมาเนี่ย จะรู้สึกว่าเราเนี่ยทรมานใจมาก เพราะมันไม่สมหวัง ความแก่เนี่ยทำให้เราเราต้องได้ ผิดหวังจากความสมบูรณ์ เราเคยเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยพอความแก่เข้ามาเนี่ยเราจะมีความทุกข์ทรมาน ทุกข์อะไรไม่เกินความแก่ ความสมหวังที่เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวรื่นเริงสนุกขนองนั้นมันหมดไปทันที พอนึกแล้วมันก็มีแต่ความเศร้ามีแต่ความน่าเบื่อหน่ายมีแต่ความว่า เราก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะมีแต่ความแก่เข้ามาครอบงำมันจะให้แต่งตัวให้สวยให้สะให้ยังหนุ่มยังสาวเหมือนเขา เมื่อก่อนมันก็หมดราคาหมดค่าแล้ว นี่ความแก่มาทำลายจิตใจคนทำให้เกิดความทุกข์เกิดความเศร้าหมอง และที่สุดก็คือความเจ็บ คนเราที่เจ็บเข้าโรงพยาบาลแล้วเข้าโรงพยาบาลอีกจะหาความสุขไม่ได้เลย ยิ่งผ่าตัดแล้วผ่าติดตัดอีกนี่ยิ่งทรมานมากขึ้น นี่คือความเจ็บเป็นเรื่องทุกข์มาก ดังนั้นจึงว่าเจ็บไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดก็ต้องตาย ตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนาเลยในโลกนี้เกิดมาไม่มีใครอยากตาย คนที่อยากตายก็คือคนที่ผิดหวังที่ประเภทที่ไม่ได้อะไรดังใจก็อยากจะตายให้จากโลกนี้ไป เพราะนั้นก็เรียกว่าคนที่ อับปัญญา คืออยากจะตายให้พ้นทุกข์แต่ที่จริงแล้วไอ้ที่ทุกข์นั่นมันทุกข์มาก ไอ้จะตายต่อไปนะทุกข์มากกว่า แต่คนเราเนี่ย พอเห็นความทุกข์ ของความตายเนี่ยมันจะมี อยู่ข้างหน้าเราหรืออยู่ขณะนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรดีเลย เพราะความตายเนี่ยมันสูญเสียทุกอย่าง ความแก่ก็สูญเสียความหนุ่มความสาวความเจ็บก็สูญเสียอิสระในการที่คนมีกำลังแข็งแรง จะกินจะเดินจะเหินอย่างกับเขาก็ไม่ได้แล้วเนี่ยมันหมดอิสระภาพของความ เป็นคนที่สมบูรณ์ <coughs> เรียกว่าไม่สมหวังแหละ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นทุกข์ที่พระพุทธเจ้าท่านว่าทุกข์อย่างนี้เอง ทุกข์ในเมื่อเราเห็นความแก่ ทุกข์ในเมื่อเราเห็นความเจ็บเข้ามา หรือทุกข์ในเมื่อความแก่เกิดขึ้นทุกข์ในเมื่อความเจ็บเกิดขึ้น ไอ้ความเกิดในคนไม่เห็นหรอก คนที่เห็นความเกิดได้ก็คือพระยาเจ้า พระยาเจ้าหรือเป็นมารดาเนี่ยย่อมเห็นความทุกข์ในการเกิดบุตรแต่ก็ต้องเกิดดูบ่อยๆเพราะความ ความหลงมันมีอยู่ ก็ยังไม่เห็นจริงทั้งที่มันมันทุกข์ ใจจะขาดก็จริงแต่ว่ามันก็มีความอยากหรือความหลงอยู่ มันก็ทำให้เกิดได้อีก แต่ทุกข์ที่ พระพุทธเจ้าเห็นหรือพระยาเจ้าเห็นเนี่ยทุกข์ไม่อยากเกิด ทุกข์ของพ่อแม่เนี่ยยังทุกข์ยังต้องการลูกต้องการได้ความเกิดอยู่ ยังยังปรารถนามีลูกอยู่ทั้งทั้งที่มีแล้วก็อยากจะมีอีกนี่ก็เรียกว่าทุกข์ยังไม่เห็นยังไม่เห็นทุกข์จริง ยังไม่เห็นทุกข์ด้วยปัญญา แต่พระริยเจ้าหรือพระพุทธเจ้าเห็นเนี่ยทุกข์ของความเกิดเนี่ยไม่อยากเกิดอีก เมื่อไม่อยากเกิดก็ต้องการจะทำให้ถึงซึ่งการดับทุกข์ก็คือต้องการแสวงหาทางคือทาง ทำสมาธิทำปัญญาให้เกิดเพื่อจะไม่มาเกิดอีกก็คือการละลายจิตตัวเอง ที่ไม่ละลายความอยากตัวเองไม่ต้องการมีรูปร่างหน้าตาอีกต่อไป การที่ไม่อยากมีรูปร่างหน้าตาจิตใจคิดนึกอีกต่อไปคือต้องการหาพระนิพพานคือความว่างของจิต นั่นคือการต้องละลายความทุกข์ ไม่กลับมาเกิดอีก ฉะนั้นทุกข์ของความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นของที่น่าน่ากลัวน่าสะพรึงกลัว ก็เป็นศัตรู อันหนึ่ง หรือเป็นมารอันหนึ่ง ที่คอยมาทำลายความสุขของมนุษย์ ที่คนจะไม่สมหวังก็ไม่สมหวังเรื่องนี้เองฮะ ที่ต้องพลัดพรากจากของรักก็พลัดพรากเพราะตรงนี้เอง พลัดพรากเพราะความแก่ เพราะความเจ็บความความตาย นี่เป็นสัจธรรม มันหนีไม่พ้น พระพุทธเจ้าท่านหนีพ้นแล้ว พระอรหันต์หนีพ้นแล้ว ไม่เกิดแล้วไม่แก่แล้วไม่เจ็บอีกไม่ตายอีก ก็ท่าน ละลายขันธ์ห้าไปได้ ละลายจิตใจตัวเองไปได้ สามารถ ทำของเกิดแก่เจ็บตายให้ดับไปได้ไม่ให้มีอีกต่อไป การที่ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปนั่นแหละคือการ ไม่มีทุกข์แน่นอน คนเราถ้ายังมีความปรารถนาอยู่ยังอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ ใฝ่คว้าหาสิ่งโน้นสิ่งนี้อยู่นั่นคือความทุกข์ทั้งหมด จะสุขก็สุขก็เดี๋ยวเดียวแต่ทุกข์ก็ต้องมาในเมื่อเราไม่ได้ดังใจ เหมือนเราได้เงินใช้เนี่ยเราก็มีความสุข แต่เมื่อเราจะต้องแก่ต้องตายไปจากเงินเนี่ยเราก็ต้องมีความทุกข์เพราะเราเอาไปไม่ได้ ถ้าเราไปได้เราก็คงมีความสุข บางคนที่เขาเอาไปได้เขาก็มีความสุขเช่นว่า ทำทานไป รักษาศีลเจริญภาวนาพอเราจะตายแล้วเขามีความสุขเพราะอะไร เพราะเขา นึกถึงบุญของเขาได้ แต่ว่ามันก็เป็นสุขในการที่ไปเกิดเป็นคนดีแต่ว่าก็ยังไม่พ้นทุกข์ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดยังต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแต่ว่ามัน มันได้ไป ได้ไปเกิดที่ปิดที่ดี ได้ไปเกิดเป็นคนดีได้ไปเกิดในสิ่งที่ดี ก็เรียกว่าไปด้วยไปเกิดด้วยปัญญา แต่ถ้าหากว่าถ้าเข้าใจธรรมะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้โดยเด็ดขาดก็ต้อง พยายามละลายความรู้สึกต่างๆออกไปให้มันหมด ทั้งอดีตอนาคต การละลายนี่ก็เราก็ต้องใช้สติสมาธิปัญญาด้วยการละลายสิ่งพวกนี้ไปให้ได้ เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา พยายามละลายจนกลายเป็นธาตุสี่ เหมือนกับเราเอาดินมาปั้นเป็น อ่าเป็นวัวเป็นควายเป็นคนเป็นช้างเป็นไม้ มันก็มีรูปร่างหน้าตาเป็นรูปร่างหน้าตาไม่งัวไม่ควายไม่คน อ่า มันก็สมมุติมาเป็นอย่างนั้นแต่พอเรานั่นเราไม่ต้องการจะให้มีสิ่งนั้น เราไม่ต้องการ เราก็ละลายดินนั้นเสียทุบดินนั้นให้กลายเป็นดินไปเสีย ไอ้รูปร่างหน้าตางัวควาย คนนั้นก็เป็นดินไป ไม่มีรูปแล้วไม่มีรูปร่างหน้าตาเป็น เป็นที่เราปั้นขึ้นมาแล้วก็เรียกละลายกลายเป็นดินไป ความรู้สึกของเราก็ต้องละลายตัวเองอย่างนั้นละลายกายจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่ใช่เราให้เป็นดินไป ให้เป็นน้ำไปให้เป็นไฟไปให้เป็นลมไปให้เป็นอากาศธาตุไป นักปฏิบัติก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาอย่างนี้ให้มาก จนชำนิชำนาญ ตอนนี้คนจะชำนิชำนาญเนี่ยต้องมีจิตเป็นหนึ่งต้องฝึกให้จิตเป็นหนึ่งให้ได้ พอจิตของเราเป็นหนึ่งเป็นเอตคตาแล้วก็ถอนออกมาพิจารณาได้ง่าย มาพิจารณาว่า มันไม่ใช่กายเราจริงหรือเปล่า ผมไม่ใช่ของเราจริงหรือเปล่าขนไม่ใช่ของเราหรือเปล่าเล็บฟันหนังเนี่ย มันละลายกลายไปเป็นดินจริงหรือเปล่ามันละลายกลายเป็นธาตุน้ำจริงหรือเปล่ามันละลายกลายไปเป็นลมจริงหรือเปล่า มันละลายกลายไปเป็นไฟอากาศหรือเปล่ามันละลายกลายไป เป็นอากาศธาตุเป็นวิญญาณธาตุไป ไม่มีอะไรที่จะคงทนถาวรอยู่ได้ในโลกนี้ ที่อยู่ได้ก็คือธรรมะคำสอนพระเจ้าเนี่ยแม้แต่ตัวตายแล้วธรรมะก็ยังอยู่พระพุทธเจ้านิพพานแล้วธรรมะจะยังอยู่ นี่คือยังไม่ละลายไป แต่พระองค์พุทธเจ้านั้นก็เป็นละลายกลายเป็น พระธาตุไปแล้วเป็นธาตุไปแล้ว อีก สองพัน กว่าปีพระธาตุนั้นก็จะมาประชุมกันก็ จึงจะประชุมก็เป็น นิพพานธาตุ นิพพานธาตุจริงๆคราวนี้ก็ไม่มีแล้วสุญญากาศ หมดพุทธศาสนาก็เป็นสุญญากาศไปธาตุของพุทธเจ้า ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาร่างกายเราก็ให้เป็นสุญญากาศอย่างนั้น ว่าร่างกายคนเราพอที่สุดแล้วก็เป็นสุญญากาศ ที่ละลายกลายเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมก็ กลายเป็นธรรมชาติไป ไม่มีใครเป็นธรรมชาติไม่ได้คนเราเกิดมาจากธรรมชาติทั้งนั้น เกิดมาจากน้ำธรรมชาติเกิดมาจากดินธรรมชาติเกิดมาจากลมธรรมชาติเกิดมาจากไฟธรรมชาติเราอาศัยธรรมชาติอยู่อาศัยมาประกอบเป็นรูปขันธ์ห้า อืม ก็เลยกลายมาเป็นตัวตนว่าเป็นเราเป็นเขาแต่ที่จริงแล้วทุกคนเราก็ยืมธรรมชาติมาใช้ชั่วคราว ที่สุดแล้วคืนหมดไม่มีใครไม่คืนไม่คืนก็ไม่ได้อย่างทุกวันนี้เราพยายามฝืนกันนะ เปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนตับเปลี่ยนปอดเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่พยายามจะฝืนธรรมชาติพยายามเปลี่ยน ก็ใช้ได้ชั่วคราว จะเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนอะไรก็ชั่วคราว ขยืมธรรมชาติมาใช้ชั่วคราวผลสุดก็ต้องตาย ต้องหมดลมลมก็พอหมดลมปุ๊บลมที่เราหายใจนี่ก็กลายเป็นธรรมชาติลมเป็นอากาศไป ไฟที่ร้อนในตัวเรานี่ก็กลายเป็นไฟอากาศไป น้ำที่ไหลหมุนเวียนในร่างกายเราเนี่ยก็กลายเป็น น้ำระเหยเป็นอันน้ำไปในอากาศไปหรือไม่ก็ละลายกลายเป็น เป็น น้ำลงดินไป ถ้าถูกไฟเผาก็น้ำส่วนในร่างกายก็ระเหยไปเป็น น้ำในอากาศ แล้วก็มาเป็นน้ำ ทุกส่วนใน ในโลกนี้ ทุกคนก็ละลายกลายเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยถ้าเราไม่หลงนะ เราก็จะเห็นว่าคนเราแค่นี้เอง มีอะไรก็แค่นี้แหละ มียศก็แค่นี้มีลาภก็แค่นี้มีชื่อเสียงมีสรรเสริญมี อะไรก็ไม่เกินแปดสิบปีร้อยปี ก็หมด คนเราไม่เกินร้อยปีก็หมด ก็กลายเป็นธาตุหมด ฉะนั้นจึงว่า เมื่อเรามีบรมครูผู้สอนโลกสอนให้เทวดาเห็นด้วย เพราะเทวดานี่หลงมากเพราะมีความสุขในร่างกายขันธ์ ของท่านมาก เทวดาก็จะไม่ค่อยคิดถึงความตาย จะไม่คิดถึงความแก่ความเจ็บเพราะไม่มีเวทนา ก็จะหลงอยู่ในความเกิด คิดว่าเกิดเป็นสุข แต่เมื่อเทวดาจะต้องตายเทวดาก็เป็นทุกข์เหมือนมนุษย์เหมือนกันว่า ของที่ตัวเองรักสุดชีวิตเนี่ยจะต้องมาพลัดพรากจากกัน อันนี้ก็เป็นความเสียใจของเทวดาเท่ากับมนุษย์ตายพลัดพรากจากกันเหมือนกัน <coughs> คนเราพอมีอะไรมันก็รักทั้งนั้นแหละจะว่า ได้ร่างอะไรสมมติว่า คนที่ไป เกิดเป็นหมู ตอนเป็นคนก็รักร่างกายเป็นคน รักญาติพี่น้องเป็นคน ถ้าพอไปเป็นหมูเนี่ย หมูก็รักหมูมากกว่าคน รักตัวเองมากกว่าคน ถึงจะเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ก็รักตัวเองมากกว่าคน ไม่มีหมูตัวไหนว่าจะไปรักคนมากกว่าตัวเอง ไม่มีหมาตัวไหนจะไปรักคนมากกว่าตัวเอง <coughs> ก็รัก กินรักนอนรักชีวิตตัวเองรักพวกครอบครัวตัวเองรักพวกตัวเองมากกว่า คนอื่น ก็เรียกว่าหลงตัวตน เนี่ยสกายทิฏฐิ ไอ้ตัวสกายทิฏฐิเนี่ยที่หลงตัวตนหลงอย่างนี้ คิดว่าตัวเองเนี่ย สำคัญตนกว่าคนอื่นคือรักตัวเองมาก ไม่คิดว่ากายตัวเองนี่จะต้อง เปลี่ยนแปลงเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม มีความหลงเข้าครอบงำ ฉะนั้นคนเราพอไปเกิดไปอะไรมันก็ไปรักตัวตนทั้งนั้น อันนี้แหละจึงว่า คนเรา จิตใจที่มีความหลงมันเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้สละละ ให้พิจารณาว่า นี่แหละเป็นเป็นกายที่เราอาศัยอยู่ เราจะไปอยู่ในร่างใดก็อาศัยทั้งนั้น พอพลัดพรากจากกันมันก็เสียดายอะไรอาวรณ์ร่างกายตัวเอง มันก็เสียใจเท่ากัน หมูก็เสียใจเท่ากันกับหมาหมาก็เสียใจเท่ากันกับคนคนก็เสียใจเท่ากับพวก ความที่รักชีวิตตัวเองไม่อยากตายเนี่ยเสียใจเท่ากัน แต่เราไม่รู้ใจกันเอง ดังนั้นคำสอนพระเจ้าจึงให้ รู้เรื่องของการเมตตา พอมีเมตตาแล้วทุกคนก็เลยรู้ว่าทุกคนรักสุข ไม่อยากมีทุกข์ เกลียดก็ไม่ได้ทุกข์เกลียดมันก็หนีไม่พ้น แต่ทุกคนก็ต้องการพ้นทุกข์คือไม่ใช่ว่าเกลียดทุกข์ แต่ต้องว่าไม่อยากมีทุกข์ ก็ ต้องการความสุขก็ต้อง ต้องมีความสงบ ต้องทำใจเป็นกลาง ทุกข์ก็ไม่เอาสุขก็ไม่เอา ต้องทำใจเฉย จึงจะหนีทุกข์พ้น จึงจะ เรียกว่าบรมสุขเหนือความสุขทั้งปวง ไม่ใช่ความสุขธรรมดา คือคนที่มีความสุขจริงๆคือคนไม่มีความ ดีใจและเสียใจ คนที่ไม่ดีใจและเสียใจคนที่ฟังใจเฉยนั่นคนที่เป็นบรมสุขที่ใจอยู่เหนือทุกข์ อันนี้คือหลักปฏิบัติธรรม นี่บรมครูของพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นบรมครูของเทวดาและ พรหมมนุษย์เนี่ยก็สอนให้คน หาความเป็นกลาง คนเราจะละทิฏฐิตัวตนมานะทั้งหลายเนี่ยก็ต้องหาความเป็นกลาง เราจะเป็นนักปกครองบ้านเมืองก็ต้องหาความเป็นกลาง ก็ความเป็นกลางคือความเป็นธรรมนี่เอง ถ้าเราหาคนมีความเป็นกลางความเป็นธรรมมาเนี่ยโลกนี้เจริญ โลกนี้มีความ สุขสงบมาก เรียกว่าสันติภาพ สันติภพ พบความสันติแล้ว ฉะนั้นเรียกว่าใจที่ทำให้เป็นกลางได้เราก็ต้องพยายามคิดว่าตัวเราตัวเขาเนี่ย ไม่ต่างอะไรกัน การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นตัว ทุกขสัตว์ สัตว์ทั้งหลายเป็นทุกข์ เกิดเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเป็นทุกข์มาก ปัญหามากคือความเกิด คิดมากก็ทุกข์มาก เกิดมากก็ทุกข์มาก แล้วแก่มาก มีคนแก่มากก็ปัญหามาก ยิ่งความแก่ของเราเข้ามาคลืบคลาย ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ยิ่งแก่มากเท่าไรเราก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น แต่ถ้าตายมาก ตัวเราก็ตาย ญาติเราก็ตาย พี่น้องก็ตาย พ่อแม่ก็ตาย ทุกคนที่เรารักรักต้องตายหมดเนี่ยก็ทุกข์มาก ทุกข์เพราะพลัดพรากจากคนที่เรารักกัน คือเราไม่ตายแต่คนอื่นเขาตายมากเนี่ย บ้านหนึ่งตายตั้งหลายคนหนึ่งไปรถคว่ำอย่างเงี้ย เหลือเราคนเดียวเนี่ย ตายหมดทั้งครอบครัวเนี่ย มันเป็นทุกข์มากกับการที่ตายจากกัน <coughs> แล้วใครล่ะ เกิดมาทุกคนก็ต้องการมีบริวารมากๆ มีญาติมากๆ มีเพื่อนมากๆ มีพี่น้องมากๆ จึงจะมีความสุข แต่ไอ้ความสุขนี่กลับมากลายเป็นความทุกข์ในเมื่อเราต้องตายจากกัน พระพุทธเจ้าท่านมองเห็นทะลุปุโปร่งแล้วว่า ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวปัญหา ต้องทำลายขันธ์ห้าเสีย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นตัวที่มาประกอบกันแล้วเป็นขันธ์ เป็นตัวทุกข์ เราต้องไม่มีขันธ์ห้า ต้องละขันธ์ห้าให้ได้ ละทำไง ก็ยังมีลมหายใจอยู่จะละได้ไง ละคือความไม่ยินดียินร้ายในเมื่อมันเกิด กระทบ เย็นร้อนอ่อนแข็ง รูปเสียงกลิ่นรสเกิดขึ้นมาก็ต้องวางใจเฉย โดยการไม่ไปรับรู้ไปปรุงแต่งเพื่อจึงเกิด ความดีใจเสียใจ ดังนั้นเมื่อคนผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงว่ายกจิตขึ้นอยู่ในฐานะอุเบกขา เมื่อเข้าใจธรรมะเป็นอุเบกขาแล้วก็ละวางจิตเป็น คนเรายังไม่มีอุเบกขาเนี่ย ทำใจไม่ได้ ใครว่าชมดีใจ ใครว่าไม่ดีเสียใจ จะหาคนผู้เป็นผู้นำไม่ได้ จะหาคนเป็นกลางไม่ได้ หาคนตัดสินไม่ได้ ก็ทะเลาะกันอยู่นี่เอง ไอ้ดีใจเสียใจก็กลายเป็นคู่ทะเลาะกัน